ผมรอคอยวันนี้มันนานมากๆแล้วนะครับ วันที่จะได้เห็นชุดเต็มๆของ superman ฉบับเจมส์กันเนี่ย ซึ่งในตอนแรกที่ผมคิดไว้นะ ผมคิดว่าผิดคาดนะ ตอนแรกผมคิดว่าเจมส์กันเนี่ยจะไปชอบแนวคลาสสิก เพราะว่าเขาชอบโพสต์อะไรเกี่ยวกับพวก superman เวอร์ชั่นเก่าๆ พวก Golden Age Silver Age อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ชอบโพสต์รูปคริสโตเฟอร์รีฟอะไรประมาณเนี้ย ผมก็คิดว่าถ้าชุดออกมาจริงๆอ่ะ มันอาจจะไปในโทนสีฟ้ากางเกงในสีแดงแปรดอะไรประมาณนั้น แต่ว่าที่ไหนได้นะ เจมส์กันปล่อยภาพออกมาแล้วนะครับ และปรากฏว่ามันดูร่วมสมัยมากๆเลยนะครับ แวบแรกที่ผมเห็นเนี่ย ผมเห็นตรงปกคอผมนึกถึง New 52 นะครับ แล้วยิ่งเห็นรายละเอียดตามตัวเนี่ย โอเค New 52 ชัดๆเลยนะครับ แต่ว่ามีกางเกงในสีแดงนะครับ แล้วก็มีเข็มขัดด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือโทนสีนะครับ มันจะไปในโทนของน้ำเงินซะมากกว่า ไม่ใช่ไปในโทนสีฟ้าแบบที่ผมจินตนาการไว้นะครับ ก็ออกแนวคล้ายๆของเฮนรี่คาวิลแหละ แต่ว่าของเฮนรี่คาวิลอ่ะจะดูมืดกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ดูมีรายละเอียดมีอะไรประมาณเนี้ย คือจะแตกต่างกันตรงรายละเอียดเนี่ยแหละ แต่เรื่องชุดเนี่ยผมรู้สึกว่าในชุดนี้นะ มันดูหลวมนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตอนแอคชั่นตอนเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง อันนี้อาจจะเป็นชุดเริ่มต้นหรือว่าชุดแค่ในภาคนี้หรือเปล่า ในภาคหน้าเดี๋ยวเขาจะมีอีกชุดหนึ่งอะไรทรงๆนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนตรงตราสัญลักษณ์เนี่ยก็โอเค ตรงตามที่เขาปล่อยภาพออกมานะครับ ที่มีความเหมือน Kingdom Come นะครับ ชุดนี้จะมีความเป็นแบบว่า New 52 แล้วก็มีโลโก้ของ Kingdom Come แล้วก็มีกางเกงในแบบคลาสสิกนะครับ ก็คือกางเกงในเนี่ยหลายๆคนอาจจะดูแบบว่า เอ้ย ไม่ค่อยชอบหรือเปล่าการที่มีกางเกงใน ส่วนตัวผมนะ ผมโตมากับพวกอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เวลาดู Justice League Unlimited ดู Superman ฉบับซีรีส์ยุคเก่าๆเนี่ย ผมก็เห็นกางเกงใน ผมก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกางเกงในเนี่ย มันไม่ใช่กางเกงในแบบว่าตลาดนัด3ตัวร้อย มันก็ไปในโทนเดียวกับชุดน่ะ มันจะมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชุดก็ได้ อย่าไปมองว่ามันเป็นกางเกงในเลยนะครับ เรียกว่ามันเป็นการออกแบบแบบคลาสสิกดีกว่านะครับ ส่วนของเวอร์ชันเฮนรี่คาวิลเนี่ยที่ไม่มีกางเกงในเนี่ย คาดว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะ ซึ่งผมมองว่าผมโอเคนะ มีหรือไม่มีผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างหรือว่ามันว้าวอะไรขนาดนั้นน่ะ จบไปกับชุดนะครับ ส่วนชุดเนี่ยก็จะมีแบบว่ารอยเขาเรียกว่ารอยการโจมตี มีบาดแผลของชุดเล็กน้อยนะครับ มันจะมีเขม่าดำๆน่ะ น่าจะมีการผ่านศึกสงครามนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือพื้นหลังนะครับ รู้สึกว่า superman เนี่ยกำลังที่จะสวมบูทสวมชุดแล้วก็เตรียมออกที่จะไปสู้รบกับไอสิ่งที่มันอยู่ข้างหลังเขานะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพี่แกดูชิลเหลือเกินนะครับ หรือว่ามีฮีโร่คนอื่นๆในเรื่องนะครับที่กำลังต่อสู้อยู่แล้วพี่แกเนี่ย แบบว่าผมคิดเล่นๆนะแกแบบว่าถอดใจไม่อยากจะเป็น superman แล้วแต่ว่าเอ้ยกลับมาเป็น superman อีกสักรอบหนึ่งดีกว่านะครับแล้วก็ใส่ชุดเตรียมตัวออกไปสู้นะครับเพราะในเรื่องเนี่ยเขามีการบอกนะครับว่าจะมีพวกซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆมาปรากฏตัวในนี้ด้วยนะครับ อย่าง Hawkgirl Green Lantern Mister Terrific อะไรประมาณเนี้ยมันก็น่าสนใจดีนะครับที่ว่ามีตัวละครฮีโร่อื่นๆด้วยนะครับในเรื่องของ superman นะ ส่วนสิ่งที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือไอ้สิ่งที่มันอยู่ข้างหลังอ่ะไอ้ลำแสงสีชมพูเนี่ยเอ้ยมันคือกอซิลล่าหรือเปล่านะเอ้ยไม่ใช่นะก็คือมันจะมีวายร้ายหลายๆคนนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าใน comic เนี่ยไอ้แสงสีชมพูเนี่ยมันคือวายร้ายหรือว่ามันคือลำแสงของเครื่องอะไรก็ไม่รู้นะแต่ผมเดาเล่นๆนะว่าการที่จะมีวายร้ายสักคนหนึ่งของ superman เนี่ยมาปรากฏตัวในภาคเปิดจักรวาลของ dceu เนี่ย มันต้องเป็นวายร้ายระดับแบบว่าคนดูเห็นแล้วกรี๊ดกราดแล้วก็เอ้ยอ๋อเฮ้ยมันคนนี้นี่หว่านะครับซึ่งถ้าหากผมจะตัดไปนะผมจะตัดนายพลซอสออกไปเลยว่าไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าแกมาบ่อยมากนะครับส่วนอีกคนนึงก็คือดูมเดย์อันนี้ก็ตัดไปเหมือนกันนะเพราะว่าการที่มีดูมเดย์เนี่ยเท่ากับว่ามันต้องมีการตายของ superman ซึ่งอันนี้มันเพิ่งภาคเปิดจักรวาลนะ superman ก็ยังไม่ตายหรอกนะครับก็ไม่ใช่ดูมเดย์แน่นอนนะครับหรืออาจจะเป็นวายร้ายเวทมนต์อย่างมิกซี่พิทิกอันนี้ก็เป็นไปได้นะแต่ว่าอย่างที่รู้กันนะว่าการเปิดจักรวาลเนี่ย ต้องเป็นเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่า superman เป็นอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์มาจากต่างดาวไงส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยอาจจะมีการนำเสนอเรื่องเวทมนต์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมิกซี่พิทิกเนี่ยอาจจะมาในภาคอื่นๆผมก็จะขอตัดตัวนี้ออกไปนะครับมันจะเหลือกี่คนนะที่เราพอจะรู้จักโลโบผมก็คิดว่าน่าจะตัดไปก่อนนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นที่โลกอะโลโบน่าจะเป็นการออกเดินทางไปในอวกาศแล้วก็ไปเจอโลโบอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับบิซาโลก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะยังนะเมทัลโลไหมเมทัลโลก็โอเคนะแต่ว่าน่าจะยังนะ เล็กซ์ลูเทอร์เนี่ยโอเคมีอยู่แล้วแหละแต่ผมคิดว่าเล็กซ์ลูเทอร์เนี่ยไม่น่าจะเป็นวายร้ายคนเดียวภายในเรื่องนี้นะมันต้องมีตัวอื่นนะครับซึ่งเว็บแรกเลยที่ผมคิดว่าเอ้ยเขาควรจะมานั่นก็คือ เบรนิแอกนะครับ เบรนิแอกเนี่ยวายร้ายที่ต้องการความรู้ของจักรวาลอะไรประมาณเนี้ยเดินทางไปในดาวต่างๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเบรนิแอกก็ได้นะเหมาะแก่การมาเปิดตัวในภาคนี้นะครับเป็นขั้นบันไดให้ superman เนี่ยเหยียบนะครับแล้วก็ให้ฮีโร่คนอื่นเนี่ยคอยเหยียบนะ คือผมเนี่ยชอบเบรนิแอกอยู่แล้วครับถ้าดูการ์ตูนหรืออะไรประมาณเนี้ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคาดเดาไว้นะว่าการที่มีเล็กซ์ลูเทอร์อยู่ในภาคเนี้ยแล้วผมคิดว่าถ้ามันมีเบรนิแอกจริงๆนะมันอาจจะมีการรวมร่างระหว่าง2คนนี้นะครับซึ่งใน Justice League Unlimited เนี่ยมันมีการรวมร่างของ Lex Luthor กับ Brainiac นะครับก็กลายเป็นวายร้ายอีกคนนึงนะชื่อเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า Luthorniac หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดเดาขำๆของผมนะซึ่งเราต้องรอดูตัวอย่างนะครับซึ่งก็น่าจะรออีกสักพักหนึ่งแหละครับกว่าที่เขาจะมีการเปิดเผยตัวอย่างซึ่งผมรอเลยผมอยากที่จะเห็น mood and tone ภายในเรื่องว่ามันจะออกมาในแนวไหนนะครับและ superman ภาคนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อนะครับตอนแรกจะเป็นอันนั้นใช่ไหม Superman Legacy นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น superman เฉยๆนะครับซึ่งก็มีกำหนดการฉายนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ จะฉายในวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2025 นะครับก็คืออีกปีหนึ่งอ่ะ กว่าที่เราจะได้เห็นว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงมันจะดีหรือแย่แต่ว่าผมคิดว่า ฝีมือเจมส์กันอ่ะเขาดีอยู่แล้วนะหนังหลายๆเรื่องในช่วงหลังๆเนี่ยที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีหมดเลยนะอย่าง Guardian เนี่ยภาค3เนี่ยก็ทำให้ผมน้ำตาแตกเหมือนกันนะทั้งที่รู้ว่าตัวละครภายในเรื่องเนี่ยพวก Rocket Raccoon แล้วก็ผองเพื่อนเนี่ยมันเป็น CG แล้วก็ใช้คน mocap อะไรประมาณเนี้ยแต่มันทำให้ผมอินได้ว่ะทำให้ผมน้ำตาไหลได้ว่ะผมคิดว่าเจมส์กันเนี่ยมีฝีมือพอสมควรเลยนะครับแล้วการที่เขามากำกับหนัง superman ซึ่งมันเป็นโปรเจกต์ที่ผมคิดว่าเขาอยากจะทำมานานแล้วเมื่อก่อนเขาเคยโปรดิวเซอร์เรื่อง Brightburn นะครับซึ่ง Brightburn เนี่ยเรียกได้ว่ามันคือ superman เวอร์ชั่นชั่วร้ายเลยหลายๆคนที่เคยดู Brightburn นะครับก็ต้องนึกเลยว่าเอ้ยนี่แหละคือถ้ามันทำเป็นหนัง DC นะครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งจักรวาลของ superman หรือเปล่า superman ในเวอร์ชั่นที่โหดร้ายเป็นเด็กเปรตนะครับในตอนนั้นผมได้ยินชื่อเจมส์กันผมก็รู้สึกว่าโอเคนะมันก็น่าสนใจดีนะครับจนมีข่าวว่าแกจะมากำกับ superman เนี่ยผมก็เลยคิดว่าตั้งแต่ตอนนั้นเลยผมคิดว่าเจมส์กันเนี่ยต้องอยากทำอะไรเกี่ยวกับ superman แน่ๆเลยคือเขาอาจจะฝังใจหรือว่าอยากจะเล่าใน โทนของเขานะครับอยากเป็น legacy ของเขาอ่ะ เขาก็เลยตั้งชื่อ Superman Legacy อะไรประมาณเนี้ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าหนังจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนตัวผมคิดว่านั่นแหละ โอเคอยู่แล้วล่ะไม่ได้แย่แน่นอนอ่ะอาจจะโทนกลางๆนะครับผมคิดว่าอย่างนี้นะ ก็รอติดตามชมละกันนะครับถ้าเรื่อง Superman Legacy ปังนะครับเรื่องต่อไปและเรื่องต่อๆไปเนี่ยโอ้โหมีลุ้นแน่นอนนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแผนก็ได้นะจากเดิมเนี่ยวางแผนหนังว่าจะสร้างนู่นนี่นั่นนะครับsuperman เนี่ยโด่งดังเขาอาจจะคั่นนะครับเอา superman เนี่ยภาค2เนี่ยมาฉายต่อเลยนะอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ